ค่ะวันนี้นะคะก็จะ มานำเสนอเมนู ขนมปังกรอบเนยสดค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยนะคะ ส่วนประกอบนี้ก็ไม่เยอะเลย อันดับแรกก็คือเราต้องมีขนมปังนะคะ ขนมปังแผ่นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแผ่นบาง ถ้าใครไม่มีก็จะเป็นแผ่นหนาแบบแผ่นหนากว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็เนยสด อันนี้ก็จะเป็นเนยสดชนิด เค็มแล้วนะคะ ถ้าใครเป็นเนยจืดเนี่ยก็สามารถเพิ่มเกลือได้นะคะ อันนี้ก็จะเค็มอยู่แล้วเราก็ไม่ใส่เกลือ เราก็จะมีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย อันนี้จะมีน้ำตาลทราย2ส่วนคือ ส่วนนี้เราจะเอาใส่ตีพร้อมกับเนยเลยนะคะ แต่แล้วส่วนนี้ค่ะ บางคนอาจจะชอบที่แบบว่าเอาไปโรยข้างหน้าขนมปังอะค่ะ ตอนอบมันก็จะเวลากัดก็จะมีเม็ดน้ำตาลอยู่ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็จะนำขนมปังนะคะ มาตัดแบ่งครึ่ง นะคะ แล้วเราก็จะนำขนมปังไปตาก นะคะ หรือว่าผึ่งลมก็ได้ สักชั่วโมงหนึ่งให้ขนมปังนั้นนะคะ มันแข็ง บางคนถ้าชอบชิ้นเล็กเราก็ตัดเป็น3ส่วนก็ได้นะคะ อันนี้เราตัดแค่2ส่วนพอแล้ว เราก็จะได้ขนมปังแบบนี้ค่ะ เราก็ไปผึ่งลมกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานำขนมปังของเราไปผึ่งลมหรือว่าตากแดด เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ขนมปังค่ะ ที่มันกรอบๆแข็งๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน เรามา ตีเนยกับน้ำตาล ให้เข้ากันก่อนนะคะ ใส่เนยไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราตีเนยให้อ่อนตัวก่อนนะคะ เนยเราก็จะละลายนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ตีต่อนะคะ ใส่น้ำตาลที่เหลือลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตีให้เนยของเราขึ้นฟู โดยใช้ความเร็ว ต่ำนะคะ ค่ะหลังจากที่เราตีเนยกับน้ำตาลนะคะ จนได้ที่ก็คือเนยขึ้นฟูจากสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นออกสีครีมๆนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ เราก็จะนำเนยนะคะ มาทาลงในขนมปังของเรานะคะ ทาให้ทั่วนะคะ ช่วงนี้เราก็วอร์มเตาอบรอเลยนะคะ เราจะใช้อุณหภูมิประมาณ 150 องศานะคะ ใช้เวลาอบประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ค่ะหลังจากที่เรา นำเนยมาทาขนมปังของเราแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะชอบที่มันมีกลิ่นน้ำตาล เดี๋ยวเราจะใส่ครึ่งนึงนะคะ แถวบนนี้เราจะใส่น้ำตาล ข้างล่างเราก็จะไม่ใส่ ค่ะ แค่นี้เราก็นำไปอบกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราอบขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ขนมปังกรอบเนยสด ค่ะ นี่นะคะ กรอบมากเลยนี่ค่ะ
รับชมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะ